สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ เราจะพากันมาใส่บ่วง ครับพี่น้อง ติดตามมึงครับ ครับพี่น้องหมาย หมายที่เขาจิ ใส่ครับ นี่พันทักครับ ไหน
ลงวุ้น
โอ้ยห้อยมานี่แล้ว พอเบิ่งไว้แล้ว อืมใส่คนนี้บ่ทาง ทางพี่น้อง ลงมานี่แหละครับ นี่ทางลงมานี่ คักเลยนี่ หู ถือว่าเด็ดอยู่ครับพี่น้อง นี่ทางครับพี่น้อง ลงมานี่ครับ เดี๋ยวครับบ่วง บ่วงสิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวครับ พันอึงครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ครับเพิ่นไปกรุงเทพแล้วครับ ติดตามเด้อลุงเอิงบ่วงเจ้า เดี๋ยวครับพี่น้องใส่ประมาณนี้แหละครับห่างดินประมาณนี้แหละครับ
พากันไปน้ำนี่แต่เนี่ย
เดี๋ยวครับพี่น้อง บ่วงพันอึงครับ ใส่ลงไปเสียบ ว่าต่ำพุ่นบ่
ก็มันละ
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ใส่มาได้ประมาณสามสิบ กว่าหลังแล้วครับ ติดตามมึงครับว่าสิมานบ่มานครับพี่น้อง มาหมายไม่แล้วครับพี่น้องหมายที่สองครับ หมายแรกก็ได้ใส่สามสิบกว่าหลังครับ บ่วงสิ่งเด้อพี่น้อง บ่วงเฮ็ดจากสายเบรกรถครับ บ่วงพันอึงครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ตะเวนก็ ใกล้ตกดินแล้วครับพี่น้อง ติดตามมึงครับว่าจะหมานบ่หมานครับ มาแล้วครับพี่บ้านนะวะ <laughs> ไปลอยไส้ทั้งใดบุนี่ครับ
ถ้าติดตามครับติดตามมือเนี่ย
บอกพี่น้องเนี่ย ว่างไหน
ขวยสุดยอดแล้วข้างเหลี่ยมมันดินยัง
หมดแล้ววะ เอาใส่เบิด
เรียกดังกูนี่ ใช่ได้สิบกว่าหลังวะเดี๋ยว
บ่วงพี่บ้าครับบ่วงลุงอึงประชันกันครับมื้อนี้
เดี๋ยวสี่หลัง
เดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้องมื้อเช้า ว่าไผสิหมานบ่หมานครับบ่วงไผสิหมานกว่ากันครับ
ข้าง ข้างเหลี่ยมมันดินนี่เนาะ
บ่วงตุเซอร์วะ
เมียนบวกมือตอก ตอกแนมเบิ่งกัน
ฮะ
เถียงหน้านี่
แล้วนอนอยู่ถึงสิบ
อืมนั่นนี่
อย่างนั้นเนี่ย
อืม แรงสิบด ออก หาจำบ่วงอยู่
ไม่อยากกวนตัวท้อง
เขาลักยามพอดี
มันแรง
มื้อแรงมายามอยู่บ่
ว่าว่า เบิ่งขวยพุ่นโอ้สุดยอดขวยบักใหญ่เนาะมวนไปมวนไปป้าดทาง เหลี่ยมยินกินเลย
ไอ้เนี้ย
ให้เบิดเลยเนี่ยเหลือสี่หลังนึง
เอาใครอีก
ใส่ใส่สี่หลัง พวกตัวใส่แดงหลัง
ว่าอยู่ไปสามสิบเลย
ปาดตัวใส่เลยใส่ไหล
หมองใส่บ่หลายมันคือสุปี
ใส่แนวไปพุ่นเลยแนวยาวเข้าไปทางใน มีสองขวยอยู่พุ่นขวยหนึ่งอยู่ขวยน้อยอยู่ข้างในขวยใหญ่อยู่ ข้างนอก
เป็นไงบ่วง คักอยู่บ่ของแท้อยู่บ่
คัก คักคักคัก
สู่บ่วงพันอึงบ่
คักคักคัก
<laughs>
มืออื่นแจ๋วเลยล่ะมืออื่นน่ะ
ให้มันได้หนูพุกเด้อได้หนูทองไล่ไว้เด้
เออ คันเขาบ่ลักยามก่อนน่ะมืออื่นน่ะ
ยันได้ได้หนูทองไล่ไว้เด้ ครับพี่น้องห้อยขวดกินปูครับ หนูพุกครับ ขันบ่หนูพุกกับหนูทองไล่แหละครับ
ว่ามันเหลี่ยมเนี่ยนี่
ครับพี่น้องตะเวนก็ใกล้ตกดินแล้วครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ได้ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ติดตาม เบื้องตอนเช้าบุญแล้วครับพี่น้องว่าจะมันบ่มันครับ ติดตามเรื่อยๆครับ ตอนเช้าพ่อกันครับ วัตีตอนเช้าครับพี่น้อง พาทีมงานได้ ได้พาทีมงานมา ยามบ่วงที่ใส่ไว้ครับพี่น้อง ติดตามมั้งครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง เอามาลุ้นหลังแรกกันครับพี่น้อง
ดี
เป็นไง
ดีหนูน้อยเนาะ ดีดซื่อ
ดีซื้อๆครับพี่น้อง บ่วงซิ่งครับ มุกกูบ่
กู
อืม
หนูน้อยเนาะ
หน่อยเนาะ
ทางที่เปลี่ยน
หนูน้อยละ เห็นปะ หลังที่สองครับ
มันซื้อได้ละ
พี่เด็กเมียนติ
โอ้ข้างในดีดขึ้นกัน
ดีหนูน้อย หลังที่สองเข้าไม่ถูก เด็ก บ่วงบ่เห็น ใช่
นี่นี่ปะ เอ้า
อืม มันดึงไปใส่นอกบ้าน วันนี้เด็ก นี่อืม
ดีสู้หลังคน
หนูน้อย
ทางเปลี่ยนเนาะคน ดีสู้หลัง
ใส่ตำฮะ ทางนี้บ่เที่ยว เด็ก บ่วงบ่เห็น ใช่
นี่นี่ปะ เอ้า
อืม มันดึงไปใส่นอกบ้าน วันนี้เด็ก นี่อืม
ดีสู้หลังคน
หนูน้อย
ทางเปลี่ยนเนาะคน ดีสู้หลัง
ใส่ตำฮะ ทางนี้บ่เที่ยว หมายที่สองครับพี่น้อง
มันบ่ขวย
บ่ถึก บ่ถึก
ถารุ่นครับถารุ่น
เบิ่งบ่หมองนี่ถึกบ่ ได้เฮ็ด คือบ่
ว่า ใจบ่ง
ถูกไหม
บ่เห็น
เดี๋ยวลองมือหน่อย เห็นบ่
เฮ้ย ใจบ่ง
เอา
อ้าว
บ่วงบ่เห็น
บ่วงเสีย
ดึงไปใส่เนาะ
งานเข้าแล้วบาดนี่
หาหาหา
งานมันได้รุ่นแล้วครับ
ใส่ไว้นี่ได้เหรอ
ได้รุ่นแล้ว นั่นแหละ อืม เมื่อนั่นเจ้าของคนยำไปก่อน
แม่นเขาเอาไปกินแล้วบ่
ต้องขึ้นหรือวะเนี่ยบ่วงเสียครับ
บ่วงบ่เห็นครับพี่น้อง
เออชิบหายเลยได้รุ่นแล้ว เห็นบ่
บ่เห็น
เอา ชิบหาย ชิบหายเลยได้บ่เนี่ย เออหนู
หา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  อยู่แถวนี้ละ เอาพ่อตัวแล้วครับพี่น้อง
เอ้าบ่วงมันยังมาแล้วเนี่ย
ห่วย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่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 
เนี่ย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 คัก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 
โอ้ ของแท้ครับได้แล้วครับ
อ่าอ่ายอดเสียงเห็นบ่เห็นบ่
พี่น้อง หมานครับ
เห็นตัวบ่ไม่เห็นเลยเนี่ย
บ่วงพานอื่นบ่วงพานอื่น
เอ
เออ่เออ
อบ่วงพันอึงครับสำเร็จครับ
เอาเอาดูกัดมือกูได้เลย
เอาจับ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 เลยจับหางเลย จับหางก่อน
ใส่ละบ่วง
โอ้จับหางกันนะ
จับหางจับหางเดี๋ยวบ่วง
โอ้นึกว่าเจ้าของมันเอามาไปกินแล้ว
โอ้หลักขึ้นมาทั้งผีเลยนะขาเลยขาเลย
หมานครับพี่น้องได้แต้มหนึงครับ
ขาเลยขาเลย
เดี๋ยวจะสู้กันนะ
มือนี้ครับ
จะละหลักบ่วงหันเด้โอ้หลักขึ้นมาทั้งผีเนาะ
โอ้ตัว
อ่า
โอ้ถืออยู่อันนั่นต้น
งามครับ
เอายกโซ่พี่น้องนะ
ถืออยู่เอว
ตัวงามบ่งามบ่ แจ๋ว
แก้ว
แจ๋วแจ๋ว
คัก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 
หมานแล้วครับพี่น้องมือนี้ครับ
มันมันมัน ฟังเสียงฟังเสียงหนู
บ่วง บ่วงพันดึงครับพันทักเป็นผู้ใส่ครับพี่น้อง โอ้ปักเอบเลยครับ
โอ้ตัวงามตัวงามหนูเมียตัวนี้ งามงามงาม
แต่เจ้าเจ้าเจ้า
ไปได้ครับบ่พี่น้องติดตามติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยแจ๋ว
ถือหลังใดอาทิตย์
โอ้งามอยู่ตัวนี้
ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้อง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไปกลับบ้านก่อนครับพี่น้อง ขอฝากด้วยครับซ่อง อีสานบ้านนอกครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ
มามองนี่ถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปกเนี่ย
เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ